บทนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า Material เพื่อความสวยงามครับ ในบทนี้จะเป็นบทเรียนที่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ เพื่อว่าเราอยากจะจัดการกับตัวโมเดลเนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับโมเดลที่เราสร้างทั้งหมดที่เป็นงานอาคารเดิมครับ มีการขึ้นโมเดลทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัว Material อะไรเนี่ยเรายังไม่ได้จัดการนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะเริ่มสร้าง Material ให้ทุกท่านครับเปิด Visual Style เป็น Realistic นะครับ จะได้มองเห็น Material จริงๆนะ ซึ่ง Material ผมจะมีคอนเซปต์ว่าเราจะไม่ได้จริงจังเรื่อง Material ให้สวยงามตามความเป็นจริงนะครับ แต่เราอยากจะให้เกิดความสวยงามที่มันดูเป็น Mood and Tone มากกว่า เพื่อให้งานของเรามีความสวยงามเพิ่มขึ้นมาในอีกมิติหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเราเปิด Visual Style เป็นแบบ Realistic นะครับ เราจะมองเห็นว่าตัวอาคารของเราเนี่ยมีสีเทา สีนั่น สีนี่ที่แตกต่างกันอยู่นะครับ เราก็ในตรงนี้ครับ ผมก็จะมาสอนการตั้งค่าว่าควรตั้งค่าตรงไหนใช้ Material แบบไหนนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากข้างล่างสุดก่อนนะครับ พื้น ให้เรา edit type นะครับ แล้ว edit structure ตรงนี้ครับ material ให้เราคลิกตัวด้านหลัง พอเด้ง material browser ขึ้นมาครับ ผมจะเลือกใช้ตัว material ถ้าเป็นคอนกรีตนะครับ ผมจะเลือกใช้แค่ตัวเดียวทั้งโครงการไปเลย มันก็จะดูดีกว่าที่เราเลือกใช้ material หลาย ๆ แบบนะครับ โอเค ในที่นี้เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้คอนกรีตหรือว่าผิวคอนกรีตเนี่ยแบบไหนนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัวนี้ครับ Concrete Cast in Place Concrete นะครับ ผมขออนุญาต rename แล้ว copy ชื่อทิ้งไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมเลือกใช้ตัวนี้แล้วกดโอเคเลยครับผม กดโอเค จนกลับไปหน้าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ material ประมาณนี้ ต่อไปครับ ตรงไหนเป็นคอนกรีตอีก ผมก็จะคลุมทั้งหมดนะครับ ตรงเสา ตรงนี้ครับ material ผมก็จะ Ctrl A ครับ ที่เรา copy ชื่อเมื่อกี้มานะครับ เรา Ctrl V แล้วกด Enter ตรงนี้ได้เลยครับ Material ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็น Material ที่เราเลือกเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเค ตรงไหนต่อ ตรงนี้ครับ ตรงครอบสันคอนกรีต ผมก็กด SA นะครับ แล้วไป Ctrl V ตรงนี้ครับ Enter เพื่อที่จะได้ Material Concrete เนี่ยเข้าไปใส่ เห็นไหมครับ ก็จะได้เลยง่ายๆ ประมาณนี้ครับ ต่อไป Material ที่เป็นไม้ครับ ผมก็คลิกที่เสาก่อน แล้วดูตรงนี้ครับ Softwood เมื่อเราคลิกเข้าไปดูเนี่ย Softwood ตัวนี้ผมใช้บ่อยมากในการใช้งานในส่วนของงานไม้นะครับ ผมก็ทำการ Copy ชื่อตัวนี้ครับ Softwood Lumber ตัวนี้ทิ้งไว้ ตรงไหนเป็นไม้ ผมก็จะเอา softwood ตัวนี้เข้าไปใส่นะครับ อย่างเช่น ชิ้นแรกครับผนัง ก็กด edit type ที่ผนังครับ edit structure ตรงนี้ครับ เราไม่ต้องไปกดด้านหลังนะ เรากด Ctrl V ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วกดโอเค ผนังของเราเนี่ยก็จะเป็นผนังไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงพื้นนะครับก็ edit type edit type แล้ว Ctrl V ตรงนี้ครับ softwood lumber กดโอเค พื้นก็เป็นพื้นไม้อีกนะครับ ตรงไหนอีก โครงคร่าวของเรานะครับ เราก็คลิกที่โครงคร่าวครับ แล้ว edit type ตรงนี้ครับเขาตั้งค่า material เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ Ctrl V softwood lumber กดโอเคครับ เห็นไหมครับ โครงคร่าวของเราก็กลายเป็นไม้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อเราจัดการ material ที่เป็น material ชื่อเดียวกันทั้งโครงการ mood and tone ของงานของเรานะครับ มันก็จะออกมาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ราวกันตกนะครับ เราคลิกแล้ว edit type ผมก็ไปกดที่ตรงนี้นะครับ top rail type กดด้านล่างครับ นี่ตรงนี้ material ไม่ได้ใส่นะครับ ผมก็ Ctrl V เข้าไปเลย แล้วกดโอเคครับ โอเคทั้งหมด เห็นราวจับไหมครับ ก็เกิดเป็นราวกันตกขึ้นมาที่เป็นไม้ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ดูเหมือนเป็นตัวเหล็กอยู่แล้ว โอเค ผมไม่แก้ไขนะครับ ต่อไปเชิงชายครับ ผมก็อยากให้เป็นไม้เหมือนเดิม โอเค เราคลิก edit type แล้ว Ctrl V ช่องของ material ได้นะครับ เห็นไหมครับ พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นแนวทางในการเลือกใช้ material ของเราแล้วนะครับ สร้าง mood and tone ดีกว่านะครับผม ตัวหลังคาครับ edit type แล้ว edit structure ครับ เลือก material ตัวหลังคาตรงนี้ครับ ผมจะใช้ชื่อเดิมที่เขามีอยู่แล้วก็คือชื่อ roofing tile ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่สวยพอที่เราจะนำไปใช้อย่างที่ผมใช้นะครับ ผมก็กด appearance ตรงนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนตัว material ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นลายแบบนี้นะ ผมก็คลิกตัวนี้ครับ thermal ตรงด้านล่างนะครับ แล้วไปเลือก material material ที่ผมเลือกผมก็จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับ เราจะใช้ตัว CMU Smooth Running ก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อน แล้วตามด้วยการ bump นะครับ การ bump เนี่ย ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ Thermal ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ เราตั้งค่าแค่ 2 ส่วน เราเปลี่ยน Material แบบนี้เป็นสีนี้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วลองดูครับว่า Material ออกมาจะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ หลังคาของเราก็ดูเหมือนเป็นกระเบื้องดินขอขึ้นมาทันทีเลย แล้ว Mood and Tone ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีความสวยงามประมาณหนึ่งเลยนะครับ ของการตั้งค่า Material เห็นไหมครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆในการเลือกใช้ Material ในงานของเรานะครับ สร้าง Mood and Tone เพื่อให้การทำ Presentation ใน Revit สวยงามขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามว่าแล้วเราจะ render ให้เหมือนจริงได้อย่างไร ผมแนะนำให้ Export Revit ครับ ออกไป render โปรแกรมอื่น อย่างเช่น Lumion หรือว่า Unreal Engine หรือถ้าจะให้ดีก็ใช้ Enscape Plugin เลยนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการสร้าง Mood and Tone ตัวโมเดลของเรานะครับ สวัสดีครับ